ดีนะโอเค
ดูมันดีเฉยๆเลย เราลอง
มาสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา
ดูมันดีเจนสาม
Domundi Gen สามครับผมใช่
อ่ะวันนี้ออกงานเนาะเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนก่อน
ได้ครับ
ครับ
โทมัสนะครับ
สวัสดีครับตี๋ตี๋นะครับ
สวัสดีครับเฟิร์สวันครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับ
สวัสดีครับ เก่งครับ
อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาแบบว่าเดินแบบเนาะกับทางสยาม Leisure Project อ่ะ อ่ะโทมัสก็ได้ค่ะ
อ่าครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่า เอาจริงๆแล้วผมก็เคยเดินมาแล้วครับแต่รู้สึกว่าวันนี้มันเป็น วันที่เดินแบบแบบพิเศษพิเศษมากๆเลยครับผมก็เลย รู้สึกว่าเป็นความโชคดีของผมที่ได้เดินแบบกับน้องๆแล้วก็พี่ๆในดูมันดิด้วยครับก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยครับได้แบบได้ไปคุยได้ไปแบบพูดเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็เอาจริงนะเราก็ มีงานแบบเพิ่งมามีงานด้วยกัน
ใช่เพิ่งเพิ่งมามีงาน
ตอนที่แบบหลังจากที่เรากลับมาจากญี่ปุ่น
ใช่ครับหลังหลังจากกลับจาก DMD Land in Japan ใช่ครับแต่ว่าเราก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แบบว่าได้เดินแบบในวันนี้
ใช่
เพราะว่าแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมกับพี่ First One ครับผมใช่
ไม่
ไม่พี่เฟิร์สหลายครั้งแล้วนะ อ้าวไม่หมายถึงว่า
อ๋อที่อ่าใช่
เลเชอร์ไง ใช่เลเชอร์ครับผม
อ่ะของวันล่ะรู้สึกยังไงรู้สึกยัง
อะไรนะครับ
ยังไงบ้างที่มาเดินแบบด้วยกัน
อ๋อผมก็รู้สึก ตื่นเต้นครับผมแต่ว่าผมก็ทำเต็มที่ครับ
ครับผมครับสำหรับผมนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเดินแบบ Leisure Project โปรเจกต์นะครับผมก็ ชอบดีไซน์เขาอยู่แล้วชุดสวยมาก
ครับก็ผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับเอาพูดเอง ดีใจมากๆครับ เพราะว่าพวกเราเอ่อทำงานกับ Leisure Project อยู่แล้วครับ แล้วก็ ดีใจที่ที่ได้มาใส่ชุดคอลเลคชันใหม่วันนี้นะครับ ก็ เป็นการเดินแบบของของ Gen สามด้วยเป็นงานแรกที่เรารวมตัวกัน
ใช่
ถึงจะไม่ครบ ถึงจะไม่ครบ แต่ก็เกือบครบ
เกือบครบครับ
ใช่ครับแต่ว่าเอาจริงแบบพวกเราเก่งมากเลยนะแบบเห็นแต่ละคนเดินอ่ะ
ใช่
จริงไหม
เออจริงๆแบบเท่มากเลย
โอเค
อ่ะเรื่องแบบว่าวันนี้เนาะเอ่อชุดเสื้อผ้าชุดเดินแบบของเราเป็นยังไงบ้างแบบว่าแต่ละคนเป็นแบบสไตล์ไหนอะไรยังไงบ้างดีกว่าอ่ะเพราะว่าเออเป็นเป็นธีม summer เนาะ
ครับผม
ครับ
อ่าใครก่อนดีอาเก่งก่อนละ
อ่าชุดแรกนะครับ ชุดเก่งก็จะ เอ่อเรียกว่ายังไงเซ็กซี่เหรอครับ
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็อ่าเข้ากับ summer นะครับ อากาศร้อนๆ ก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับ แล้วก็ อ่าจะเป็น กางเกงจะเป็นแบบ มีลายหน่อยแบบให้ความ street แล้วก็ มีแบบ เป็นผ้าแบบเป็นผ้ามัดนะครับ แบบ summer ก็ต้องไปทะเลต้องคู่กับทะเลเราต้องคู่กับทะเล
ใช่ครับ
อ่ะพร้อมไปทะเล
ใช่ประมาณนี้ครับ
อ่ะลาเต้ล่ะลาเต้
ครับผม ผมก็เป็นชุดชิลๆสบายๆครับผมสามารถใส่ไปที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องทะเลครับผมว่าเดินห้างก็ได้ครับผมใช่ ชิลๆครับผม
อ่าอ่ะ
ครับผมของผมก็ชิลเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเพิ่ม layer ขึ้นมานิดนึงครับ เพื่อแบบว่าเดินห้างอะไรอย่างนี้มันมันหนาวครับแอร์เย็นครับ
ก็คือใส่อย่างนี้มาเดินห้างด้วย
<laughs> อันนี้ครั้งแรกอะ
เป็น feel feel ตั้งแคมป์ก็ได
แต่ว่าแต่ว่าเท่ดีครับ
้มาแล้วแต่เดินมาแล้ว
ใช่ครับผม ถ้าถ้าใครร้อนจริงๆก็ใส่แค่ตัวในก็ได้ครับ ตัวในอย่างเดียวก็สวย หรือว่าตัวนอกอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าก็จะหนาวหนาวหน่อยครับ
ถ้าอย่างคนก็คือจะใส่แค่ตัวนอกอย่างเดียวเลย
ตัวนอกอย่างเดียวเอ่อไม่ไม่รู้เหมือนกันครับน่าน่าจะไม่แล้วครับ
อ่าโอเคอ่ะ
ครับของติติก็อาจคล้ายๆพี่เก่งครับเป็นแบบเที่ยวทะเลเป็นแบบ see-through อะไรครับเพราะแบบว่า
ซีทูเลยเหรอ
ระบาย
ยูทู
ใช่มันระบายอากาศได้ดีไงครับใช่แล้วก็
แล้ว C C T ได้ไหม
แต่ถ้าช่างมันเถอะพี่ครับ ก็มันเป็นแบบระบายอากาศครับ see-through อะไรแบบนี้แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นเหมือนแบบเหมาะกับอากาศในประเทศไทยมากๆใช่แต่ว่าวันนี้มาเดินแบบเลยแบบว่าเพิ่ม layer เป็นสองสองชิ้น
เราแต่งแบบนี้ไหม
ปกติแต่งแบบนี้ไหมเออใส่ขาสั้นครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ครับผม
อันนี้จะแฟชั่นนิดนึง
ใช่อันนี้แฟชั่น
ครับชุดผมนะครับก็เอาจริงก็ดูดู look cool ครับดูเท่ๆนะครับสำหรับ summer นี้ก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่เขาได้สร้างมาเขาตั้งใจทำมากๆแหละครับแล้วก็แบบเรื่องของดีไซน์อะไรเล็กๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบ appreciate กับตัวผมมากเพราะว่ามันแบบมันมี detail แบบอะไรที่มันลึกๆมากเลยครับแล้วก็แบบในการ styling ของการในการ styling ของเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็รู้สึกว่าแบบ appreciate มากๆในแบบในสิ่งเล็กๆที่เขาทำมาครับผมรู้สึกว่ามันมันมันส่งอ่ะมันส่ง แบบมันส่งชุดแบบชุดแล้วก็ส่งคนครับผมก็เลยรู้สึกว่าได้ appreciate กับเรื่องนี้มากๆแบบการ styling การ match ชุดแล้วก็แบบเนื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยครับแบบเป็นคุณภาพที่ดีมากๆเลยครับแบบใส่ไปแล้วแบบสบายมากเลยแบบระบายอากาศดี
อืม ใช่
แบบอ่ะถ้าเราหนาวเราก็ใส่แจ็คเก็ตอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เลยครับก็แบบกันเย็นกันหนาวกันร้อนกันทุกอย่างเลยครับเอาจริงๆใส่แล้วโชคดีครับ
อ่า
ความที่แบบว่าอย่างโทมัสเนี่ยก็คือแบบว่ามาเดินแบบบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีแบบแนะนำอะไรน้องๆเพื่อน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 บ้างไหม
อ๋อ ก็มีมีมีครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วแบบเขาไม่ค่อยถามกันแล้วเขาเก่งกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีแบบโอเคมีการเตรียมอย่างนี้ แล้วก็มีแบบทวนความจำว่าแบบ blocking ไหนแบบอยู่ตรงไหน แล้วก็มีของการเตรียมตัวว่าแบบโอเคเราจะจำล็อกนี้ได้ไหมว่าแบบเราเดินไปทางไหนทางนี้ซ้ายขวาแบบเข้าออกแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบทำให้ทุกทุกทุกคนแบบเตรียมตัวแล้วก็แบบมีความใช่ครับ
แล้วอย่างแบบว่าวันนี้เนาะแฟนๆมากันแบบโอ้โหห้างแตกเหมือนกันนะ Gen สามเราเนี่ยเออรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้
รู้สึกดีใจ
พวกเราแบบดีใจมาก
ไม่คิดว่าคนจะมาหาเราเยอะเลยนะ
ดีใจ
ดีใจสุดๆเลยครับแบบครับผมดีใจฮะ
ครับดีใจมากๆ เลยครับที่
ที่เขามาหาอะไร
ทุกแบบที่ทุกคนมาหาพวกผม Gen สามนะครับ รู้สึกว่าแบบ เป็นขอบคุณพี่ๆน้องๆแบบนี้ อย่างยิ่งครับ
งานหน้าก็อย่าอย่าอย่าลืมมาหาพวกเราอีก
ใช่กันน่าจะรู้
ใช่ครับงานหน้าก็อย่าลืมมาหาพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากงานของสยามซัมเมอร์นี้เนาะเขาจัดหลายวันติดต่อกันอะไรเงี้ยอ่ะเป็นตัวแทนฝากหน่อยละกันอ่ะเฟิร์สวันอ่ะ ฝาก
ฝากอะไรนะครับ
ฝากงานของสยามซัมเมอร์นี้หน่อยค่ะเออเขามา
งาน สยามซัมเมอร์
อ๋อ
อัปเดตเทรนด์กันทุกวันเนาะ
ครับผม
อ๋อได้ครับผมก็
ใครอยากมาซื้อเสื้อผ้าสวยสามารถ
ก็ก็ใครอยากมาซื้อเสื้อผ้าสวยๆนะครับผมก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับผม
ครับแล้วก็ที่สยามก็ช่วงนี้กำลังจัดงานสยาม
สยาม Summer Trendsetter
สยาม ใช่ครับผม แหม พูดได้ก็ไม่พูดนะ
เอ้า ก็คุณไม่พูดผมก็เลยพูดไง
อ่าครับผม
ครับก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ สยามเซ็นเตอร์ Summer Trendsetter นะครับ
ครับผม
ครับ
อ่าโอเคอ่ะ
ก็เดี๋ยวขอฝากงานนี้แล้วก็ฝากร้าน Leisure Project ด้วยครับ เป็นเสื้อผ้าดีๆให้พวกเรามาใส่
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้เนาะโทมัส น้องเก่งมาเหงาไหม
น้องก้องครับ
น้องกล้องครับ
น้องก้องอะไรน้องน้องก้องมาเหงาไหมคุณไม่พูดกันก็ไม่ได้เลยนะ
อ๋อ ก็เมื่อวานก็เพิ่งเจอไปครับแบบตอนนี้ก็
อื ม
อะไรอะไรอะไร
อืม
แต่ละคนทำหน้า
แบบเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานก็เพิ่งเจอไปครับ ก็แบบเออ ก็มีคุยก็ enjoy ดีครับ enjoy ดี
อืม
อะไรอะไรอะไร
ครับ
อะไร
ครับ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 พี่โท
อ่ะ
ขอแป๊บนึงนะครับ
อ่ะอ่ะแล้วงานของพวกเราแต่ละคนเดี๋ยวเราเออเรลิตี้จบไปแล้วเนาะของเรามีงานอะไรกันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานในอนาคต
กลับมาจากญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม ดี เอ็ม ดี Land สามอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
ก็รู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นครั้งแรกของเราเลยครับ
ประสบการณ์ใหม่
เอาจริงเป็นครับเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในต่างประเทศของพวกเราด้วย
ใช
รู้สึก่ว่าแบบเอาจริงก็กดดันนะ
แต่ว่าเราไปกันยี่สิบสองคนใช่เพราะมีพี่เติ้ลมีพี่เติ้ลเข้ามาด้วย
ใช่ เฮ้ยมีพี่เติ้ลเข้ามาด้วยใช่ใช่ใช่เป็น
ใช่
member ใหม่ของพวกเรานะครับ ก็เอาจริงพี่เต้นเฮ้ยพี่เต้น <laughs> กำลังจะบอกว่าพี่เติ้ลอ่ะเต้นเก่งมาก
ครับ
อ่า
อ่าเสียงพอด้วย
เสียงเพราะร้องเพลงเพราะมากแล้วแบบพี่เขาแบบนิสัยดี
ใช่ครับ ใช่
อ่ะ ค่ะ แล้วไงต่อ
แล้วยังไงต่อ
ได้ข่าวว่าคุณเล่นสโนว์บอร์ดแบบฉ่ำเลย
เออคุณเก่งนะ
เอ อ
no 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 no
คุณเห็น แน่
โปรเลย
ผมผมไม่เก่ง
ผมนี่ปวดตูดตลอดล้มตลอดเลย
ผม ผมไม่เก่ง แต่พี่เก่ง
อ่า
อ่ะเรามีแบบว่าความประทับใจยังไงกับว่าทีเอ่อ
ใช่
ดี เอ็ม ดี Land ที่ญี่ปุ่นกันบ้างอ่ะทีละคนละกันอ่ะลาเต้ลาเต้
อ่าผมใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าเขาเขามาหาเราเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ดีใจมากครับที่ทุกคนมาหาเราเพราะว่า เจสามเรายังไม่ไม่ได้มีผลงานอะไรมากมายแต่ว่าก็มีแฟนคลับที่มาหาเยอะครับที่ญี่ปุ่น
ใช่ จริงครับจริง
ครับผมส่วนตัวผมก็ สนุกมากๆครับผมคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากๆแล้วก็คนญี่ปุ่นก็นิสัยดีกัน มากๆครับผมคอยแบบว่าถึงแม้บางคนก็อาจจะไม่รู้จักพวกผมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คอยกรี๊ดให้ครับผมก็ขอบคุณครับ
ส่วนส่วนส่วนตีรู้สึกอบอุ่นครับเขาเขาเป็นกันเองมากแล้วก็น่ารักกับพวกเรามากๆเลยครับทั้งแฟนคลับแล้วก็ทีมงานใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าในส่วนตัวผมนะครับเขา ให้ความต้อนรับกับพวกผมแบบได้ดีมากๆเลยครับถึงว่าแบบเขาจะไม่คุ้นหน้าเราแบบเราอาจจะไม่มีอะไรผลงานเยอะแต่ว่าเขาก็แบบพยายามที่จะแบบ ยังไงแบบ welcome พวกเราอะครับ
ใช่เขา
แล้วก็แบบเออเขาแบบนิสัยดีมากๆครับ
ใจดี
คุยกันได้แบบเป็นกันเองมากๆเลยครับแล้วก็ friendly ครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่
มัน เอาจริงอยาก <laughs> อยากอยากกลับญี่ปุ่นแล้วครับ ครับ
ครับส่วนผมก็ รู้สึกประทับใจมากๆครับทั้งแฟนคลับ ชาวญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะมาดูพวกเราแบบมากๆ ทุกคนแบบไม่หยิบมือถือเลย
ทุกคนตั้งใจ
อ่
ทุกคนตั้งใจดู
ดู
าใช
มากๆ แล้ว
่
เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเขาเรียกว่าอารมณ์ศิลป์
ก็ เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
แบบศิลปินแบบ
ศิลปิน แบบ พยายามพยายามจะเก็บ moment ใช่
สัมผัสใช่
ใช
พยายามจะสัม่ผัสพยายามจะเก็บ moment ตรงนั้นให้ได้มากที่สุด แบบรู้สึกถึง ถึงสิ่งที่อยู่ในใจเขาเลยผ่านแววตาของเขานะครับ แล้วก็ อ่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมงานที่อยู่ที่นั่นนะครับอาม่าสั่งแบบร้องไห้เลยตอนจะกลับแบบโอ้โหแบบขอบคุณพวกเรามากๆที่แบบทุ่มเท ใช่เขาก็พูดแบบนั้นแล้วก็เราก็ รับรู้ถึงถึงความทุ่มเทของเขาจริงๆครับก็ขอบคุณทางทีมงานญี่ปุ่นด้วย
อ่ะอย่างพวกเราเนอะก็คือช่วงเนี้ยก็คือเห็นออกอีเวนต์กันค่อนข้างที่จะบ่อยมากแล้วแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่แบบแฟนๆรอเนอะน่าจะเป็นเรื่องของตัวซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ของ Gen สามเรามีอะไรบ้างเอ่ยแต่ละคน
ไล่เลยไล่โทมัสเลยก็ได้
ครับครับ นะครับ เอ่อใน part ของผมนะครับ ก็จะมี ซีรีส์ที่กำลังตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปอยู่ครับ แล้วก็ก็ต้องรอติดตามไปนะครับ ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง ก็ฝากฝากเอ้ยเดี๋ยวให้พี่เก่งฝากดีกว่าโอเคครับ
เอาเวิร์กช็อปแล้วแสดงว่าก็คือเวิร์กช็อปแล้ว เรื่องแล้ว
อยู่ใน process การเวิร์กช็อปอยู่ครับ
แต่ยังไม่ประกาศ
อยากอยาก
ยังไม่ประกาศเรื่องอะไร
เอ่อ
อืม
เฮ้ยบอกได้เหรอเออ
ต้องรอติดตามดูครับ ต้องรอติดตามดูต้องรอติดตาม
เล่นกับใคร
อื
ต้องรอติด
ม
อันนี้อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วอันนี้จะรู้อยู่แล้ว
เออ
อ่า
อ๋อซอมบี้ได้ครับ
ซอมบี้
ก็เดี๋ยวขอฝาก ให้พี่เก่งฝากดีกว่าไหม
ใช่พี่เก่งฝากซอมบี้
ครับ โบพูดหมดเลยอ่ะ
ครับหมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เอ้ยขอฝากอีกอย่างหนึ่งครับ แบบถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเห็นพวกเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอฝาก ดี เอ็ม ดี Friendship The Reality ด้วยนะครับ
ได้
ใช่ ก็เป็นแบบพวก gen ใหม่นะครับ ก็ gen เรานี่แหละที่จะไปอยู่ใน Reality นี้ก็ต้องดูนะครับว่า mission อะไรต่อต่อไปอย่างเงี้ยเราจะพัฒนาไปยังไงต่อครับก็
ใช่ ใช่ครับผม
ฝากด้วยนะครับ ดี เอ็ม ดี Friendship The Reality ครับ
ดูย้อนหลังได้ที่ไหน
ดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube Mandee Channel ครับ
อันนี้คือฝากฝากแล้ว
ฝากครับ
คนอื่นมีงานอัปเดตอีกไหม
ก็
ส่วน
ที่พอบอกได้ที่พอบอกได้
พี่เก่ง
อ่า
ส่วนผมก็อย่างแรกเลย Survival นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการถ่ายทำน่าจะประมาณ ถ้าเก่งเดานะ เพราะว่าเก่งเพิ่งเข้าไปคิวเดียวอยู่ น่าจะประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดสิบอ่ะประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบได้ ประมาณนั้นแล้วก็เอ่ออยากบอกว่าซอมบี้น่ากลัวมาก ฝากทุกคนติดตามด้วยน่าจะเป็นน่าจะเป็นแนวที่ทุกคนชอบ ก็ แนวซอมบี้อะไรแบบนี้ทุกคนน่าน่าน่าจะติดตามผลงานของต่างประเทศด้วย ก็น่าจะเหมาะกับคนไทยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ ส่วนผลงานส่วนตัวเก่งก็มีภาพยนตร์นะครับที่จะฉายในปีนี้นะครับประมาณสิงหาครับที่เล่นร่วมกับพี่เจมส์ชาร์เตอร์แล้วก็พี่อิงฟ้านะครับก็ฝากทุกคน รอกดบัตรเลยรับรองว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนนะครับเพราะว่า พี่ๆทุกคน เก่งมากๆอยากอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบพี่ๆเขาแสดงแบบ เหมือนเหมือนเป็นตัวเขาจริงๆแบบเก่งเก่งมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบได้ร่วมทำงานกับคนเก่งๆก็ฝากติดตาม อ่าบ้าน Domundi ด้วยนะครับก็รับรองว่าปีนี้น่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้เห็นอีกเยอะมากนะครับยังมีโปรเจกต์ที่ซุ่มอยู่
อ่า อ่ะอย่างรอซีรีส์เนาะหลายๆคนอาจจะรอเรื่องของเพลงด้วยเนาะเพราะว่า
ใช่
ครับ
หลายๆคนก็จะร้องเพลงกันเพราะๆทั้งนั้นเลยเออยังไงบ้างมีแบบอัปเดตอะไรบ้างไหมเรื่องเพลง
ครับผมก็
โอ้ยตรงกลางเลยฮะเนี่ย
ตัวคนกลางเลยครับ
อ๋อ
ครับผมก็ผมกำลังจะมีเพลงเป็นเพลง โอ เอส ที ของช่องสามนะครับผมเรื่องคุณได้ไปต่อนะครับผมชื่อเพลงว่า
อ่า เพราะว่าเราชนะใช่ไหม
ใช่
ใช
ชนะใน่
ใช่ใช่ โอ้ยชื่อเพลงบอกได้ยัง บอกได้แล้วแต่ว่ามันขึ้นขึ้นในซีรีส์แล้ว
ยัง อ้าว เอาขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วใช่ไหม
อ่าชื่อชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขึ้นในซีรีส์แล้ว ไหน ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม
ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม
เฮ้ยยังไม่ได้
เอาเหรอ
อ๋อไม่ได้เหรอ
ยัง
อ๋อ
เฮ้ยอย่าอย่ามาหลอก
มันยังไม่ออกใช่ไหมเนื้อเพลงยังไม่ได้ออกแค่บอกว่าคือร้องแล้วก็ชื่อเพลงอะไร
อ่าโอเคครับ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่อะคะประมาณเมื่อไหร่
เอ่อเร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้
อืม ติดตามได้ทางไหนนะครับ
ติดตามได้ทาง
ดี เอ็ม ดี Music
ทางไหน
นี่ ดี เอ็ม ดี Music วะ
ดี เอ็ม ดี Music
อ่
ครับผม
ครับ
า
แล้วก็ในซีรีส์ด้วยเนาะ
ใช่เหรอ
ตีตีกับตีตีกับ
เอาเด็กล่ะ ล่ะ
ของ
ลาเต้
เต้
ผมกับพี่
ครับผมนะครับก็ฝากติดตามในเอ่อ
ครับ
Domundi Official นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรให้ดูเนาะ
อ่ะ
อ่า
ถ้าของลาเต้มีซีรีส์ด้วยไหมของลาเต้มีซีรีส์ด้วยป่ะ
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหม
ใช่ป่ะ
spoil นิดนึง
ฮะ
คนนิดเดียวคนนิดเดียว
ได้เหรอ
ไม่ได้
นิดนึงนะแบบคำหนึ่งคำหนึ่ง
ยังอ่ะ
คำเดียว
ยังไม่ ยังยังไม่ได้
คำเดียว
ครึ่งคำ
ตกลงยังไม่ได้ตกลง
ครึ่งคำ ฮะ
ถือว่า spoil ยัง
spoil ละ
โอเค
ครับผม
ตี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 
ตีตี
อ่ะของผมก็ครับรอติดตามใน Domundi Official ครับผมได้ใน ไอ จี เลยติดตามได้เพราะว่าของผมนี้แบบ นิดนึงอ่ะ
ครับ
อ่า spoil
ใช่
เอามีแบบ
นิดนึงได้ไหมมีมีอะไร
นิดนิดขอขอนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
เอ้ย เอ้ยขอผมขอฝากอย่างสุดท้ายครับก็คือว่าฝากพวกเรา Domundi ด้วยนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็ฝากติดตาม Domundi ทีวีด้วยครับว่าพวกเราจะออกอีเวนท์ที่ไหนต่อสามารถไปติดตามใน Twitter ได้นะครับ ถ้าจะดูตารางของงานพวกเรา ว่าแบบเราจะมีวันไหนแล้วพวกนี้ก็สามารถมาติดตามได้นะครับ แล้วก็สามารถเอ้ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เราจะขออีกนิดนึงัก็คือตอนเรลิตี้เนาะเราได้ประกาศที่เป็นแบบคู่กันแล้วเนอะ
คร บ
partner กันเนอะก็คือมีโทมัสกับน้องก้องแล้วก็เอ่อเก่งกับน้องปิงใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคู่เราแบบฝากคู่เราหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีซีรีส์ด้วยกัน
ครับ อ๋อก็ฝากเก่งน้ำปิงด้วยนะครับก็ฝาก support น้องแล้วก็ support ตัวเก่งด้วยนะครับให้พวกเราไป ให้ไกลที่สุดแล้วก็รับรองว่าเราจะมีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมแน่นอนนะครับก็ รับรองว่าจะเสิร์ฟความสุขแล้วก็ความสนุกสนานให้ทุกคน ได้เห็น แน่นอนครับ
ครับ
โทมัสครับ
โอเคครับ ก็
เขินอะไร
ฝากผมกับน้อง
อ๋อ เฮ้ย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 
ฝากผมกับน้องก้องด้วยนะครับว่าแบบในอนาคตเนี่ยก็จะมีออกงานแล้วก็จะมีผลงานออกมานะครับ ก็มีอะไรให้พี่ๆติดตามแน่นอนเลยครับ ว่าผมกับน้องก้องจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ก็ มี plan ที่ออกมาแล้ว แต่ว่าแบบออกมาแบบให้ผมดูนะผมยังบอกไม่ได้ แต่ว่ามีแน่นอน
ครับ
มี plan ออกมาครับ ก็ฝากติดตามผมกับน้องก้องแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ เพราะว่าน้องก็ตอนนี้ก็ยังสอบอยู่ครับ
ใช่
ก็ ฝากน้องก้องและโทมัสตัวผมเองด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert insert
เด็กๆมองกล้องเดียวกันนะลูก
กล้องเดียวกันลูก โพสเลยโพสเลยพี่เต้เออ
โอเคขอบคุณค่ะ นี้นะคะ ต่อกล้องนี้นะคะนะ หนึ่งสองสามขอกล้องนี้นะคะค่ะหนึ่งสองสาม ข้างหลังนะคะ เด็กๆยกมือนะคะ มือถือข้างหน้าเลยครับ โอเคนะคะ ขออีกทีนะคะกล้องนี้ ขอกล้องนี้อีกทีนึงขอกล้องกล้องกลางนี้อีกทีนึงค่ะขอกล้องนี้อีกทีนึงนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ได้แล้วหกนะคะ หน้าหกนะคะ
<laughs>
พวกเราแล้วกันนะทีละคนนะคะลูก
ได้
จัดไปครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ